Record นะครับ 3 2
ชาวลัคนาราศีตุล ดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายน 2568 เดือนที่ดาวอาทิตย์มหาอุดนะครับทรงคุณเป็นมหาอุดและดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลอย่างมาก แต่ก่อนจะฟังรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทาง และทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์ยังคงเป็นมหาอุดแต่อยู่ในเรือนอาริ เหนื่อยหน่อยงานเยอะหน่อยแก้ปัญหาเยอะ แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่เห็นผลลัพธ์เห็นความสำเร็จ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปเป็นมหาอุด แสดงว่าการเงินการทองในช่วงกลางๆเดือนไปแล้ว น่าจะคล่องตัวขึ้นจับจ่ายใช้สอยอะไร น่าจะแฮปปี้ปลอดโปร่งขึ้น 1-5 ขับรถขับราให้ระวังระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือให้ระวังปากเสียง 6-10 ขยับดีขึ้นจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในงานที่ทำอยู่ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้น ระวังในเรื่องของการเงิน ซึ่งคุณก็อาจจะระวังอยู่แล้ว แต่มันมีคนที่อาจจะเข้ามาแล้วเอาเปรียบเราทำให้เราจุกจิกใจอยู่ 16-20 สัมพันธภาพเรื่องความรักอื่นๆ ไม่ค่อยแฮปปี้นัก ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารโยกกัน ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ไม่ถูกกัน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรัก ส่งผลให้อารมณ์ร้อนหรือมีเรื่องปะทะคารมกันในเรื่องรักๆใคร่ๆในช่วง 16 ถึง 20 21 ถึง 25 งานมีความสำเร็จดี แต่มักจะมีความขัดแย้งทะเลาะกันความเห็นไม่ลงกันในฝ่ายในส่วนที่คุณทำอยู่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ แล้วก็ 26 จนถึง 30 เมษายนช่วงนั้นงานยังขยับดีอยู่แต่ความรักอื่นๆน้อยใจไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นัก ชาวลัคนาราศีตุลคุณนะครับ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสกับดาวศุกร์สลับเรือนกัน แต่เป็นการสลับเรือนของดาวที่อยู่ในเรือนอาริและเรือนมรณะ พยายามอย่าไปขัดแย้งจุกจิกอะไรใดๆกับใคร เพราะว่ามันจะทำให้คุณเองนั้นรู้สึกอื่นๆ รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นักทำให้บรรยากาศมันขุ่นบรรยากาศมันอึมๆเซ็งๆ นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวัง ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับ ให้ระวังปากเสียงจุกจิกยิบย่อยกับความทิฐิหรือความไม่ค่อยลงกัน คนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีโอกาสไปเจอกับคนที่มีโปรไฟล์ฐานะการศึกษาการงานดี แต่เป็นการคบหากันแบบว่า ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าที่ควร บางรายที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลเกิดเป็นความรักในแบบที่เรียกว่ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นไปไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกๆมิติทุกๆอนู เกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่นั่นเอง นี่คือชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งแห่งการเริ่มต้นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานใหม่ๆ ที่จะนำพามาซึ่งชื่อเสียงในอนาคตทำอะไรขอให้ตั้งใจ ถ้าเกิดจะเข้าไปในเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลศึกษาเกี่ยวกับงานโซเชียลให้ดี และคุณก็จะทำให้มันมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน มีคนให้การตอบรับ มีอะไรที่ดีเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีตุลในอนาคตอย่างแน่นอน ซินแสหมิงขอให้คุณโชคดี สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล